พันโทนิธิชัย บุญชัย ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์ มอบหมายให้ร้อยโทราเชน ยมมิน นำชุดแพทย์และชุดทันตกรรมสนามเคลื่อนที่ เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 อีกทั้งยังเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ออกให้บริการประชาชนในงาน โครงการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ และสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งจัดขึ้น ณ บริเวณศาลเจ้าวังพิกุล ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสามพัน โดยมีผู้เข้ารับการตรวจรักษาโรคทั่วไปจำนวน 87 ราย บริการทันตกรรมตรวจฟัน 6 ราย ขูดหินปูน 5 ราย และถอนฟัน 5 ราย จากนั้นพันเอกนฤทธิ์ ถาวรวงศ์ ผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ 3 เป็นประธานมอบบ้านตามโครงการ ทบ.ซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคล พร้อมทั้งมอบโอ่งซีเมนต์ตามโครงการปั้นโอ่งซีเมนต์เก็บกักน้ำฝนเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง และน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบให้แก่นายศิลป์ มุสิพรม อายุ 60 ปี ซึ่งเป็นผู้ยากไร้อาชีพรับจ้างทั่วไป อยู่บ้านเลขที่ 150/2 หมู่ 9 ตำบลวังพิกุล อำเภอบึงสามพัน อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คน ประกอบด้วยนายนิวัฒน์ เคยนา อายุ 20 ปี พิการทางสมองไม่ได้เรียนหนังสือ เด็กชายดารุพล เคยนา อายุ 12 ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวังพิกุล และเด็กชายณัฐวัฒน์ เคยนา อายุ 2 ปี โดยมีพันโทนิธิชัย บุญชัย ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่ 8 รับผิดชอบอำเภอบึงสามพัน ได้ร่วมกับ อบต. วังพิกุล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกำลังพลทหารช่างจากกองพันเสนารักษ์ที่ 8 มาช่วยก่อสร้างบ้านหลังใหม่จนแล้วเสร็จ